งบประหยัดนะครับ ก็รวมๆไปไม่ถึงเกิน สองพัน บาทนะครับ
If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden.
สวัสดีครับพบกับผมอยู่ในช่องเจม เรซซิ่งนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถงบประหยัดนะครับ เอาครับเจ้าตัว เจ้าตัวมารีวิวเลยครับ
นี่ครับ เอ่อเอาอะไรก่อนดีครับ
เอาเอาส่วนบนก่อนครับ
ส่วนบนก็กระจกกระจกมีอยู่แล้วนะครับ แต่มาฟรีครับ เอ่อ คันเร่งนะครับสามสิบห้าบาทครับได้
บอกค่าเร่งสามสิบห้าบาทนะครับ
ใน Lazada มีขายครับ โอเคครับ
ครับ
เอ่อ
ส่วนชุดล้อนี้เป็นชุดล้อของอะไรครับ
ชุดล้อของบันไซครับ
อ่าบันไซนะครับ
ยางยางหน้าห้าสิบทับเก้าสิบครับ กระบอกโช้คโหลดสองนิ้วครับ
โหลดหน้าสองนิ้วนะครับ จัดทรงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูโซนข้างหลังนะครับ
ข้างหลังก็ บันไซเหมือนกัน ยางหลังนี่ สองสองห้านะครับ สองสองห้าขอบสิบเจ็ดนะครับ
แล้วก็ใส่ตัวโหลดโช้คด้วยนะครับ
ใช่ครับตัวโหลดโช้คนี่ได้ฟรีครับ เพื่อนให้ครับ
ครับ ส่วนสเตอร์นี่พี่ไล่เป็นของอะไรครับเนี่ย
พอเป็นของยะข้างหน้าสิบสี่ข้างหลังสาม
สิบสี่นะครับ
สามสิบนะครับ
ข้างหลังสามสิบครับ
เออ ครับ
เอานะครับ เดี๋ยว มาดู ส่วนของเรื่องเครื่องกันบ้างนะครับ
เออ กองเปิดสดนะครับ
ครับกล่องเปิดสดครับ
แคมแคมของ เอ็ม เอ็น แปด นะครับ
ครับมาโนแปดริ้วนะครับแคมมาโนแปดริ้ว
ครับผม
ครับ อันนี้เป็นเวฟ ตัว
ร้อย
ตัวใหม่นะครับ เป็นร้อย ยี่สิบสองพันยี่สิบสองนะครับ หน้าไมค์ แอล อี ดี ครับ เออ ลืมไปครับ ลืมเบาะครับ เบาะนี่เป็นเบาะของอะไรครับ
เอ่อบอกของสร้างยุบ้านห้วยนะครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูการเปิดเบาะกันนะครับ
เนี่ยครับ
นี่ครับวิธีเปิดเบาะครับ
เสียบเลยนะครับ เสียบ อันนี้ของช่างยุนะครับ ของ
ใช่ครับ
ตรงรุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โหครับยกมาเลยครับเบาะ
โอ้โหสุดยอด
เดี๋ยวก็ไล่สายน้ำมันไว้ด้วยนะครับ
ไล่สายน้ำมันนะครับ
นี่ครับ ท่อก็ยังเป็นท่อเดิมอยู่นะครับ
ก็เดิมครับ เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อกี้ครับ
รถคันนี้จะไล่เป็นแคมท่อนะครับเออแคมท่อ
แคมสเตอร์
แคมแคมสเตอร์ครับ อ่าส่วนมือเบรกนี่เป็นของ แต่งนะครับ มือสอง
แต่งนะครับ ไม่บอก
ครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงรถกันนะครับ
นะครับ ก็
นี่ครับเดินหอบด้วยนะครับ
เย้เย้
ลองฟังเสียงรอบตัดหน่อยนะครับ อ๋อครับ ก็อันนี้เป็นงบประหยัดนะครับ ก็รวมๆไปไม่ถึงเกิน สองพัน บาทนะครับ ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ อ่า สวยๆครับ ทรงตอรอนะครับ ครับก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ